สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งสองตัวของแอดเก้ สูตรของอาจารย์ได้สองกับหกนะครับสองกับหก อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลสูตรใหม่ทดลองงวดแรกนะครับ ตามนี้ทุกท่านชอบก็แคปหน้าจอเอาถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับวิ่งบนเลขวิ่งสองตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบราวนี่สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียวทุกท่าน ใบนี้ได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด มาลุ้นกันเจ็ดจะมาอีกไหม หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของแอดคม สูตรของอาจารย์ได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสอง สองเข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับหวยออกเจ็ดแปดสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งห้าเจ็ดทุกท่านหนึ่งห้าเจ็ด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ วันที่อยู่ด้านบน มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวิน สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ แนวทางเด่นบนของแอดมาลี ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวบนล่างของแอดศรีสะเกษกันเอง งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็นำมาฝากทุกท่านเผื่อชอบ สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ ตามนี้ครับมาลุ้นกันสี่จะไปบนหรือว่าจะลงล่าง ชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะทุกท่านถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสามตัวมาทุกท่าน งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันสำหรับสูตรนี้ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้หกศูนย์สองนะครับ ตามนี้ทุกท่านเด่นบนล่างเลขเด่นสามตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างสองตัวนะครับสูตรของอาจารย์ได้ หกกับสองทุกท่านหกกับสอง งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันอันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลสูตรทดลองวิ่งตัวเดียวบนล่าง สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนเด่นบนของ แอด Ammy งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีแปดเข้าตำแหน่งหลักสิบข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์เข้าติดต่อกันมาแล้วสองงวด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เก้ากับสามนะครับเก้ากับสาม ตามนี้ครับแนวทางเด่นบนของแอด Ammy ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรสามเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ผมก็ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาสองตัวทุกท่านมีเจ็ดกับแปดที่เข้าร้อยกับเข้าสิบ หวยออกเจ็ดแปดสอง งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม แปดทุกท่านสอง สาม แปด ใครถามหาเด่นบนสูตรสาม แคปหน้าจอเอานะครับงวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม แปดทุกท่านแปด สอง สาม ถัดมาครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งทุกท่านใบนี้เด่นบนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเจ็ดกับแปดที่เข้า งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ทุกท่านสอง สาม สี่ ชอบใบไหน ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นรอสอนอเลขเด่นสามตัวของแอดลานนา สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง เก้าทุกท่านศูนย์ หนึ่ง เก้า มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวินมาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหน หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบนี้จะเป็นแนวทางครบบนนะครับครบรอสอนอของแอดสำเริง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาครบอยู่ทุกท่าน มีสองมีเจ็ดแล้วก็มีแปด ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากทุกท่าน สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลขชุดที่มีอาจารย์ใจดีจับมัดรวมเข้าคู่มาให้นะครับ ตามนี้ครับข้อมูลครบรอสอนบนของแอดสำเริง ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นสอนบน วี หก หรือว่ามาครบสองตัวบนไหม สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นหกตัวครับงวดใหม่ได้ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์รัฐ หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นแต้มสอนบนของอาจารย์ลงให้ด้วยกันเลยนะครับ แต้มสอนบนของอาจารย์ได้ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ทุกท่าน สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ใครชอบแต้มก็แคปหน้าจอเอา ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรหน่วยบนสี่ตัวของอาจารย์คนเพชร งวดที่ผ่านมาหน่วยบนของอาจารย์ไม่มีเลขสองนะครับ มีเลขแปดไปเข้าสิบทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ห้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับห้าแปดศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางสูตรหน่วยบนสี่ตัวของแอดคนเพชร มาต่อกันที่แนวทางสอนบนของ อ พี สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ครับสอง สาม สี่ ตามนี้ครับแนวทางสอนบนเลขเด่นสามตัวของ อ พี ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนเลขเด่น สามตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผม ก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม ห้าทุกท่านสอง สาม ห้า ตามนี้ครับแนวทางหน่วยบน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบ้านนี้มีรักครับเฮียโกบ้านนี้มีรักใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบนมาพร้อมกับคู่โต๊ด อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนวิ่งบนมาที่หกกับเจ็ด คู่โต๊ดของอาจารย์ก็ทั้งหมดหกชุดนะครับที่ให้มาเป็นแนวทาง มีหนึ่ง หก สอง หก สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ด หาอีกตัวมาใส่นะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของเฮียโกบ้านนี้มีรัก ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวชุดที่หนึ่ง ของอาจารย์วันชัย สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งสองเก้า แนวทางเด่นล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างมาตัวของแอดวูด สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้แปดศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดศูนย์หนึ่ง อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้อาจารย์บอกว่าล่างเด่นเก้ากับหนึ่ง เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็อยู่ในส่วนตรงนี้ครับมีหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า เน้นไปที่หนึ่งเก้า ตัวกันของอาจารย์สองชุดนะครับหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด ถัดมาจะเป็นข้อมูลล่างตรงๆของแอดคนเค็ม อาจารย์ก็จะมีสูตรสิบล่างกับหน่วยล่างมาให้ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าตรงตามตำแหน่งอยู่ทุกท่านมีหกกับมีเจ็ด งวดใหม่หลักสิบของอาจารย์ได้หกศูนย์สองสาม หลักหน่วยของอาจารย์ได้เก้าศูนย์สามเจ็ดจับมัดอารมณ์กันดูทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอ้าถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แนวทางล่างตรงๆของแอดคนเค็ม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างของแอดน้ำพุ สูตรของอาจารย์ ได้เลขห้าตัวเดียวนะครับทุกท่านที่เด่นเนาะ ดูเหมือนว่าสูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านข้างหน้านะครับฝั่งทางซ้ายได้สี่ห้าหนึ่งสอง ตัวเด่นสูตรของอาจารย์ก็น่าจะเป็นเลขห้านะครับ งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับสูตรนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างของอาจารย์สูตรนั้นได้ศูนย์สามเจ็ดครับเด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขสาม ตามนี้ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ